สำบายดีพี่น้องบ้านเฮาที่เคารพรักครับแพงพี่น้องครับ บรรยากาศนะครับลมแรงๆยามแลงครับ ท้องฟ้าสวยงาม นะครับ ท้องฟ้านะครับบรรยากาศที่ อำเภอรัตนบุรีนะครับ บ้านเกิดผมนะครับ น้องๆที่บ้านนะครับกำลัง นะครับเตรียมที่จะนะครับ ที่ปล่อยวาวใหญ่นะครับ คุณละครับพี่น้อง นะครับ จะเมียนครับนี่
2 เมตร 50ครับ
เป็นประจำเลย นะครับ นี่ครับ ธีระมักสีครับ ภูมิโคยโป ตะบอยร้อยเมียครับผม นะครับเตรียมก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมนะครับ ครับช่วงที่เขาเทศกาลปีใหม่นะครับวันนี้ถ่ายวันที่ 30 ธันวาคม 2563 นะครับ สวัสดีครับผม การทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮา นะครับช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับขอให้ท่านขับรถ โดยสวัสดิภาพนะครับไปกลับอย่างปลอดภัยนะครับ สวมแมสนะครับป้องกันโรคระบาดโควิด -19 ครับอันนี้ว่าวไงนะครับเดี๋ยว ข้อหนึ่งนะครับ คุณครับพี่น้อง นะครับเตรียมตัวจะวิ่งว่าว นะครับวันนี้ เอาปล่อยอยู่นี่เลยบ่ นะครับ เขาเทศกาลปีใหม่ก็จะมีการจุดประทัดจุดลูกบอล นะครับว่าจะเป็นพลุ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลุนะครับ เตรียมตัวนะครับจะวิ่ง ว่าวนะครับ
ขันมันหมุนเราว่าต้องหมุนขันมันล่มแห้งมันหมุนอยู่แล้ว
สีแลนแล้วเด้อครับผมเตรียมตัว
ย่ามพี่แลมึงโดดออก พี่ดึงมา
ตัวสีแลนบ่
ระวังมันหมุน ขันมันหมุนผ้ากันลบมันเยอะ
อันนี้เป็นวาวใหญ่นะครับ2 เมตรเท่าไหร่2 เมตร 2 เมตรเท่าไหร่เกาะพี่บอย
เขาเป็นอะไร
2 เมตรเท่าไหร่2 เมตร 50นะครับอยู่ที่ราคาประมาณ 1,500 บาทนะครับ 1,500ครับ 1,500
แล้วเขาได้ดึงแล้วเขาเดี๋ยวนี้นะ
หนึ่งครับ 1,500 บาท บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาครับ ว่าจังไดครับที่เรามักสีมาเห็นหน้าเห็นตาด้นไปใส่มากครับ
รู้แต่ป่าครับกักตัวครับ
นะครับโอ้เสียงธนูนะครับล่มแห้งๆครับ ดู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 เลยนะครับ
กระตุกไว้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 เขย่าไว้เขย่าไว้
สุดยอดนะครับเสียงธนูว่าวนะครับ
ถามมึงนะครับดังเสียบดากเลยนะ
แบบใหญ่ที่สุดนะครับที่ทีมงานเราเคยเล่นมานะครับ
มีใหญ่กว่านี้มีบักหาเมตรอีกแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้เห็นคลิปมีบักหาเมตรอีกตัวนี้
ติดตามได้ที่ช่องเก่านะครับ ลี่ส่อ Official นะครับ ครับผมผู้ได้แลนนี่
พี่บอยพี่มิกพี่บิ๊ก พี่มิก พี่แก๊ป อาบู
อาบูว่าลอย
อาบูไม่ใช่อาบูไม่แหลกเลย
เตรียมตัวที่จะปล่อยตัวออกไปนะครับ
มันหมุนอยู่ไม่เป็นหยัง มันจะมันหมุน
พี่พุ่ม อยากได้เมียครับไอ FC ท่านใดสนใจ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ในห้างนะครับ เพิ่นว่าอยากเซิ่งครับ <laughs> เอาสีแรกแล้วเด้อ
เอ้ยเอ้ย
เอาเตรียมตัวไปแล้วครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับไปแล้วครับไปแล้วเอานะครับ สุดยอดครับ อันใหญ่ของเฮานะครับ สวยงามจริงๆ สุดยอดครับสุดยอดพี่น้อง นะครับ คุณครับพี่น้องว่าวห้อครับ คุณนะ เสียงธนูดังไหมครับ กับบรรยากาศวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่เขามา ติดตามนะครับขอบคุณหลายๆความใจครับผมครับ คุณครับทีมงานห้องไปทั้งอยู่ทั้งพุ่นแล้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม จุดจวด
มันผลได้บ่
คุณครับว่าวใหญ่เฮ้านะครับไอ้สองห้อง นะครับ กะขอบคุณหลายๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ